เริ่มจ้า เริ่มจากคนแรก เริ่มจากคนแรก เริ่ม
กล้องอยู่ไหนอะ
น้องบิ๋ม น้องบิ๋ม น้องบิ๋ม
สาวสาวห้ามก่อนนะจ๊ะ
คนแรกน้องบิ๋ม มา photography and multimedia
ได้
คนที่สองน้องเน่ง ป้ามอง พี่จูนพี่จูน เมเมจัง
ได้คนละรอบนะคะได้คนละรอบนะจ๊ะ
น้องบอสเปิดไฟไป
คนละสาม
ไม่ไฟมันแรงมาก
ป้ามองป้ามองหน้าปากธงชัย
ไหนคะกล้องไหน
ป้ามองคือคนที่หายตัวไปที่พระราชวังเกียร์เมียงบอก ป้ามองคือคนที่หายไปที่พระราชวังตามหาอยู่2 ชั่วโมง อีกคนนึงคือป้าอีท
คนนี้
คนต่อไป
ป้าพันทิพย์เอ้ยพรทิพย์ ไม่ต้องพันทิพย์
ป้าพันทิพย์
ป้าพรทิพย์จากเฟซ
ป้าพันทิพย์จากเฟซบุ๊ก
เอ๊
1 2 3อ่ะน้องบอสมองลูกน้องบอสมองลูก1 2 3
ต่อไป พี่แพทจ้า
คนต่อไป
ลูกไปอยู่ข้างนี้ทีละคนก็ได้
อ๋อคุณแพทพี่แพท พี่แพทคือคนร่วมทัวร์เกาหลีกับพี่บอส
กดเลยนะครับ น้องอะไรลูก น้องกาย
น้องกาย
เป็นลูกเจชา
น้องกายไม่ต้องเขิน
อย่าเขินอย่าเขิน
ไม่ต้องเขิน
สวย
บอสต้องแรง
บอสครับบอสครับ
พี่ลีคนต่อไปพี่ลี
ฝากไว้ไหมฝากไว้ โอเคพี่ลีเสร็จแล้ว บอสฝากพี่บอสก่อน
คนต่อไปพี่นุช ครั้งแรกคอนเสิร์ตโคราช
เดี๋ยวไปโพสต์
คนต่อไปพี่ติ๊บกับติ๊บกับติ๊บล็อกอินกับติ๊บ
ด้านหลังใจเย็นๆนะคะใจเย็น
คนต่อไป
ยังไม่ค่ะ เห็นเหรอพี่เล็ก เห็นหน่อยนึง
ๆต่อไปค่ะพี่ส้มพี่ส้ม
พี่ตุ้มแม่อ่ะ1 2พี่ตุ้มกล้องด้วย1 2 3
น้องกรุณาไปต่อแถวนะคะต่อแถวนะจ๊ะ
ต่อไปพี่ตุ้มแมง
ไม่เซ็นเหรอพี่ตุ้ม
พี่ผู้
พี่ผู้การต่อไปพี่ผู้การ
พี่การเอาไหนกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน ทำไมมันทางนู้นหมดเลย
โทษนะครับกรุณาต่อแถวเรียงหนึ่งนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
พี่หนูแล้ว มองหาตั้งนานอยู่
หางแถวอยู่ไหนยกมือหางแถวอยู่ไหนยกมือ คนต่อไปพี่ออฟ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกล้องนี้กล้องนี้ โอ้ไกลไปเดี๋ยวได้ ยังมันมัวเอาใหม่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 ถ่าย
คนต่อไป พี่ไวนะพี่ไวแฟนคลับ คนต่อไปน้องเอมมี่
นี่เอาหนึ่ง ตรงนี้ค่ะตรงไหนกล้องไหน
นะครับแฟนคลับ
ตรงนู้นใช่ไหม
น้องเอมมี่น้องเอมมี่
น้องเอมมี่
ต่อไปน้องออม เสร็จแล้วยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ให้ไวแฟนคลับ
พี่เพน
คนต่อไป
พี่เพน
ปั๊บพ่อเพน
เอาหนึ่งเอาสอง ป้ามอง
ต่อไปพี่เยลลี่
พี่เยลลี่จากเฟซบุ๊กนะคะ
กดได้เลยนะ
กรุณาเข้าคิวนะครับแฟนคลับครับห้ามแทรก ต่อไปพี่เยลลี่ครับแฟนคลับ
ถ่ายรูปขอลายเซ็นรอบเดียวเลยนะครับไม่แก้แล้วนะครับ
เอายังลูกหนึ่งสอง มันไม่ลงอ่ะ ไม่ลงอ่ะลูก
คนต่อไปใครครับหมดแถวหรือยัง
ไม่ได้
ต่อไปนัตตี้เหรอนัตตี้จะถ่ายเหรอ
หนึ่งสองสาม
โอเคสวัสดีครับนัตตี้ คนต่อไป คนต่อไปน้องอุ้มจากโคราช
มากครับ
อุ้มครับคนต่อไปน้องอุ้ม
เข้าแบบเขย่งเขย่ง
น้องอุ้มจากโคราช
นะครับ
คนต่อไปพี่ชัว
พี่ชัว
แฟนทับหน้าเบอร์หนึ่ง
บรรยายสรรพ คุณกล้องไหน
หน้าเบอร์หนึ่ง
มากเลยอ่ะน่ากลัวมากบรรยายทุกอย่างเลย
น้องจิ๊บครับต่อไปน้องจิ๊บ
กล้องไหนกล้องไหน
ต่อแถวครับต่อแถว ต่อแถวต่อแถวครับต่อแถว ครับคนต่อไปใครเอ่ย
ป๊อปถือให้น้องได้เลย
พี่ประเทืองครับพี่ประเทือง คนต่อไปครับ พี่คุณวิคุณแมวครับสองคนเลยทีโอ
กล้องไหน ทางนี้ค่ะทางนี้หนึ
ทีโอทีโอ่
งสอง โอเค
คนต่อไปน้องสุธี
สุธี
น้องสุธีนสระบุรี
พัน
เปลี่ยนเป็นน้องพันก่อน
น้องพันแล้ว
พันหน้าอีกคน ต่อไปน้องสุธีนสระบุรี
หางแถวอยู่ไหนเอ่ย
หางแถวยกมือ
ยัง
คนต่อไปพี่น้อง
พี่น้อง
ผู้ร่วมทัวร์เกาหลี
แต่มันก็คนละเนอะ
คนต่อไปพี่หญิง
เก่งค่ะเก่ง
คนต่อไปพี่เมย์ ทำไมพี่เมย์ให้ว่องครับพี่เมย์ให้ว่อง
มาจากปัตตานีนะคะห้ามเปิดห้ามเปิด
จากปัตตานีจากปัตตานีคนนี้ที่เคยไปดูคอนเสิร์ตสุราษฎร์จำได้ คนต่อไป น้องฟ้า
ทางไหนทางนี้มาฟ้ามาลูกมาหนึ่งสอง
คนต่อไปครับคนต่อไป น้องเอน้องเอ บีมให้เร็วให้เร็ว คนต่อไป คุณพี่นกพี่นก
ไม่รู้เด็ก
คนต่อไปน้องเล็ก
แพ้สุดฤทธิ์ ต้องนี้นะคะหนึ่งสองแต่ว่า
คนต่อไปครับ คนต่อไป เอามาเลยคุณยุ้ยมาเลยคุณยุ้ยมาเลย คุณยุ้ยมาเลย มาเลยคุณยุ้ย
จะเข้าบ้าน
ไม่ถ่ายเหรอให้ของไปใครให้ของเฉย
ขอลายเซ็นได้ยังคะ ขอลายเซ็นได้ยัง หมดหรือยังขอลายเซ็นได้ยัง มาจริงๆต้องรอบแรกแล้วขอลายเซ็นจบเลย ไม่ได้ถ่ายเว้ย
โอเคคนต่อไป
บ้านหมดยังขอคนสุดท้ายคือนาน
ขอด้วยคนต่อไปฝนเริ่มบอส
ต้องมีอุปกรณ์แล้วน้อง บอสครับ อันนี้บอก
ฝนเริ่มบอสเลยฝนเริ่มบอส
ยูนรอเรือนะลูก
ให้บ้องให้บ้อง ต่อไปฝนเริ่มบอสฝนเริ่มบอส เมื่อก่อนเป็นซาโมโตะแต่กลัวน้องจำไม่ได้เลยเป็นฝนเริ่มบอส เก๋ตรงนี้แหละ
ตาลาย
ขอบคุณมากครับ